สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมดซอมบี้นะครับผมนะ โดยที่โหมดนี้มันจะให้เราสร้างบ้านนะครับผมแล้วก็ไปยิงซอมบี้แบบนี้เนี่ยมันจะมียิงอัตโนมัตินะ ปืนเนี่ยแล้วมีปืนใหญ่ด้วยผมอธิบายมั่วเลยเว้ยพี่ตอนนี้เราอยู่กับพี่ซองนะครับผมนะ
ก่อนจะก่อนจะอธิบายนะ <laughs> ช่วยยิงก่อนเลย
อธิบายไม่เข้าใจเลยเออมันจะให้เราสร้างบ้านนะครับผมแล้วก็ไว้กันซอมบี้ไงเราจะมีซอมบี้มาบุกเว้ยนี่ผมชอบอธิบายไม่เข้าใจแบบเนี้ย
ข้างหน้าข้างหน้าชนมันชนมัน ชนมัน
นี่เราก็เจอกับพี่สองนะครับผม
อ้า
อ้าวเรียบร้อยป้าป้าพี่ขี่รถไปฆ่าซอมบี้กันเหรอ เราจะไปฆ่าซอมบี้แต่เราขี่รถหนีซอมบี้ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พี่ลงลงไปยิงมันก่อน เฮ้ยมึงอย่านะเว้ยสัสมาดิ
เฮ้ยระเบิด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 
เออเราต้องขว้างระเบิดใส่มันระเบิดนี่เป็นระเบิดไฟนะ โดยมันจะมี item ให้เรานะครับผมในบ้านก็ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นเองก็เข้าไปเลือกสรรกันได้ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผียังเยอะเลยพี่หิวเลือดด้วย
สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย
หิวเลือดด้วย
เฮ้ยทำไมหมอพิษมันเยอะจัง เอื้อแตก
ไม่รู้ดิ อ้าวพี่ได้ เรือผมเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่โดนซอมบี้โยนหินว่ะ
เออ ซอมบี้มันเยอะเกินวิเฮ้ยเดี๋ยว
เออ
ผมว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถไปหาพี่อีก เดี๋ยวมีอะไรมาไกลๆบ้าน
ตรงนี้ไหม
เออเฮ้ยเรามาปาร์ตี้กับเขาดีกว่าพี่ เฮ้ยมันมีผีบุกมันมีผีบุกบ้านมันว่ะแต่แต่มันไม่ทำอะไรเรามาช่วยเขากอบกู้
เรามาจอยอะ
เฮ้ยทำไมผีแถวนี้มันถึกยังวะ เรามาช่วยเขาเรามาช่วยเขา เรามากอบกู้ประเทศ พี่ผีข้างหลัง
กอบกู้อธิปไตย
อะไรของมันเนี่ยมันขี่รถอะไร มีผีตัวไหนโหดกว่านี้มาดิ เดี๋ยวเองเจอระเบิดฆ่าเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละเราจะไม่อัปเกรดบ้านนะเราจะยิงอย่างเดียวเฮ้ยอะไรเนี่ยช็อตได้ด้วยเหรอ
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมหานี่ไม่เจอเออนี่ไงหิวเลือดหิวเลือด เออยิ่งอยู่เยอะผียิ่งกันนี่ว่ะ โอ้โหทั้งแก๊สน้ำตาทั้งไฟไหม้อะไรสงครามโลกอะเฮ้ยนั่นมันเปิดประตูบ้านเราพี่เราไปหลบในบ้านมันได้นะถ้าเราไม่ไหว
ซอมบี้แก๊ส
เกียผีมันยากขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยไอพี่พี่ไอผีดำๆอยู่ข้างหลัง
เนี่ยเนี่ย นั่นน่ะ
เอามันหายตัว ผีโรคจิต โอ้โหไอ้
เฮียจะตายเอา
หิวเลือดดิหิวเลือด ผมยิงช่วยอยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่
อ๋ออัลฟาซอมบี้ต้น
เหรอ
เออ
มีอะไรที่โหด
มันคืออัลฟาเลยนะ
อันฟาเลย
เออที่ไม่ใช่โอเมก้านะ
ไม่ค่ะอันนั้นอันนั้นวิตามิน ไอ้ตายเลยพี่เจ้าโอ้โหได้ห้าบาทได้ราคาผีตัวเดียว มันคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มคุ้มคุ้มเฮ้ยมีคนมามาด้วยว่ะ
ไหนเอ็งเป็นใครเนี่ยฮะเอ็งเป็นใครเนี่ย โอ้โหมันใจมากเลยมันถือมีดไปปาดผีไป ตรงนี้มีอะไรปะ
พี่ว่ามันก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่หรอก
ไม่รู้เลยเผื่อคนโหดไงผีมันโหดขึ้นไง เนี่ยมันจะมีผีบางตัวที่เรายังไม่เคยฆ่าอีกตั้งเยอะมันอยู่ไหนกันหมดวะ แต่มันต้องอยู่ที่เราอะต้องไปอัปเกรดตัวเองก็ให้ให้แบบ อัพขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะมีผีโหดๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใช่ไหมวะเฮ้ยโอ้โหบ้านใครวะเนี่ย เออเราลองมาพิกัดบ้านเขาดูไอ้ยมีมีคอปเตอร์ด้วยวะเนี่ยลองลงดิ โอ้โหพี่แม่งฐานทัพรัสเซียเลย
สุดจัดประหลัดขิกอะ
มันแต่งตัวเหมือนไอ้ปั๊บลูกน้องพี่เลยเอ๊ะ
ไหน
มันใส่ชุดนินจาเหมือนกันนะมันผมเห็นอยู่ข้างบนอยู่พี่พี่ขึ้นมานี่นี่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ยเราขออนุญาตเข้าบ้านนายหน่อยนะทำไมบ้านนายมันเหมือนฐานทัพ ดูดิโอ้โหมึงเตรียมพร้อมเลยนะเนี่ยมึงออกรบได้ ป่ะพี่เราออกไปออกล่าเราไปหาที่ตึงๆกัน
ไป
ขึ้นดิ
ครับ
พี่ขึ้นดีๆดิเดี๋ยวก็หล่น
หล่นจริงเนี่ยพี่ว่าแถวเนี้ยกลางแบบเนี่ยป่าป่าสนเนี่ย
เอออู้ ลงลงลงมามา สังหาร ตัวละนัดเลยไอ้เหลืองๆนี่นัดเดียวนะมันจะบางๆ โอ้โหซอมบี้แม่งยังถึกเลยวะพี่เอ้ย โอ้โห เออเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ยักษ์มาแล้วไอ้ยักษ์เมื่อไหร่จะมีบอสวะน่าจะมีบอสเว้ย มันมีบอสอยู่นะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนวะ
มันมันมาแล้วทีหนึ่ง
เออมันมาแล้วรอบหนึ่งนะแต่ผมไม่ได้อัดไว้ตอนนั้นเลยเสียดายนะ ใครอยากเล่นก็เข้าลองเข้ามาเล่นก็ได้แล้วแปะลิงก์ไว้เหมือนเดิมไอคลิปใต้คลิปเหมือนเดิม โอ้โหหิวเลือดหิวเลือดไม่ไหวปะ หิวเลือด
เอ้ยต้นต้นพี่โดนต้นพี่โดน
เดี๋ยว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 เฮียเฮียตัวอะไรเนี่ย
อันฟ้าไงอันฟ้ายิงมัน
โอ้โห
อันฟ้าและตามูยิงมัน
ผมตายแล้วพี่ เดี๋ยวผมมาหาใหม่
เอาละ
มาอยู่บ้านพี่สองกัน โอ้บ้านพี่สามชั้นเลยเว้ย
สามแล้วต้องอัพแล้ว
บ้านผมนี่สุดยอดเลย แบบ <laughs> กากผมนี่สนรถอย่างเดียวไม่ได้อัพอะไรเลย ไหนพี่มีโรงรถอย่างมีโรงรถแล้วแล้วก็มี เอ ที วี เนาะยังไม่มีรถจิ๊บ มาดิผีอยู่ไหนหมดวะ นี่เราอยู่ฐานทัพพี่สอง
เนี่ยเจอคืนแดงเดือดเข้าไปว่ะ
ฐานทัพรัสเซียพี่สอง เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออ
เออพี่ไปขี่รถออกล่าเราอุ้ยใครยิงกันอยู่นั่นพี่พี่ไปร่วมวงไป
เออ
ที่เราจะไปร่วมวง ไม่ชนชนแม่ง
ชนมันเออ
แม่งเลือดเลือดเรือครึ่งหลอดเนี่ยอยู่เนี่ยเมื่อกี้ไปไหนหมดวะ เอ้าคนไปไหนอะ
ลงเลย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 ตรงนี้
ลงเลย
ใช่
เฮ้ยพี่มีถ้ำว่ะเราลองเข้าถ้ำไหม
เออว่ะเผื่อมีอะไรใหม่ๆมันอาจจะเป็นซอมบี้ถ้ำก็ได้
เราต้องออกไปหาอะไรใหม่ๆอาจเป็นซอมบี้แบบสี่แขนสี่ขาอย่างเงี้ย ช่วยผมด้วย
ตายเหรอ่ะ
ยังไม่ตาย หิวเลือดอยู่ ผมพี่ผมจะตายแล้วอีผีเหี้ยอะไรวะ <laughs> แม่งมาเทละสิบตัวพี่เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
หายแล้ว
พี่สองเรียบร้อย
พี่มาช่วยต้นแล้วทันไหมวะ
โอ้โหไม่เป็นไรพี่ผมระเบิดใส่ทีเดียวนี่ ควาดคิว <laughs> เมกาคิว รถผมคว่ำอยู่มันขี่ไม่ได้ ว่าพี่เราลองเข้าถ้ำไปมันมีอะไรปะ ปะพี่ปะ
ก่อนก่อนจะเข้าถ้ำช่วยก่อนช่วยก่อนอยู่ไหน
ช่วยอะไรมา หรือผีออกจากถ้ำปะวะ
ไปไป เราไปค้นหา
มามาเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขว้างระเบิดใส่มันก่อนมันตามเราเข้ามา ไม่ทันพี่อีกแหละ ออกไปค้นหาอะไรใหม่ๆ โอ้ยอย่างมืด <laughs> มันเข้าไปยังไงอ่ะ
ไม่เข้ามาเลย
อ๋อเออว่ะเออว่ะ มีอะไรวะ อันนี้คืออะไรเราต้องไป
นี่คืออะไร
คืออะไรแดงๆคืออะไร เออพี่เราต้องตามทางไปดิเอ้ามันก็มาทะลุที่เดิม คืออะไรบัลลังก์ top kill เยอะ top ตังเยอะ
อ๋อ อ๋อนี่คือในถ้ำมีแค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางอีกทางหนึ่งไม่ไปไปดูมีอะไร
มันก็ทางออกอ่ะ
เอ้าเฮียไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยต้นต้นต้น
อะไร
ข้างหลังโคตรเหี้ยเลย
ตายแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่ตาย <laughs> มันหายตัวอยู่
มันอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่ผีเฮียอะไรวะนี่เอ้ย เฮ้ยมึงจะตายไม่เฮียเลยกูอีก พอแล้วดีกว่าเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาหาตังค์อัปเกรดบ้านนะ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาเลย เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน่าจะมี อี พี สองแหละเดี๋ยวให้ผมไปอัปเกรดบ้านแบบเต็มที่ก่อนนะเข้ามาดูอีกคลิปหนึ่งนะโอเคบ๊ายบายไปละท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ โอ้โห โอ้โห